เสือขักเสือเนเสือทีกบอลแม่นมคนโมมีใจร่รมแบบใดกระปติดถึงพัายามสวอชีวิตกระเลี่ยนแนวขิดเข่าได้บบหักกระบอกดีๆโมเมนมาบอกฟันดีแล้วไปเซตกับคนอื่น รุ่นน้องจ้ะเวลาเห็นหน้ากูกรุณนเห็นหน้าคือคนปกติทั่วไปแดอันนี้เห็นหน้าคือหมาเห็นไก่ดิปากฮห้กระจงจะก,กัดอยู่ตลอดเวลาเก้งเนาะเวลาเห็นกูย่างมาคนเดียวแล้วสู่อยู่กันเป็นกลุ่มนะเออเห็นแล้วเริ่มพากันหหนแต่กูกระโสะออนกูปล่อยเหอหมามันโหน,หนตามธรรมชาติมันซะที่มึงขอบกูอะาามึงอยากได้กูเป็นแฟน,นหรือแค่มาแทนคนเก่าวะ ถ้าเรารวยเราจะซื้อเธอมาอยู่กับเราไไมม่ร